ยี่สิบหก พฤศจิกาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสาม สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญพบกันวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสาม โอ้โห เอฟ ซี ฮะนะก็เดินทางกันมาถือว่าไกลเลยเนาะสำหรับ อี พี ช่องของป.ปลาฮะหากนับจริงๆเลยนะก็น่าจะโดน สามร้อย อี พี กว่าๆแล้วแหละตั้งแต่ป.ปลาทำรายการมาอืมแต่ป.ปลาเริ่มมาบันทึกรู้สึกว่าจะเป็นจะจะรู้สึกว่าจะประมาณปีหนึ่งมั้งประมาณนั้นสำหรับการบันทึกอ่าอ่าจำนวนของคลิปวิดีโอป.ปลามาขายเหรียญโอเคเนาะก็ ตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงปัจจุบันวันนี้ฮะ อี พี นี้ล่าสุดป.ปลาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นชาวนักสะสมทางผู้ติดตามทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook อ่ะ เอฟ ซี ทางเพจ Facebook ฮะก็ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาก็อย่าลืมกดติดตามช่องของป.ปลาไว้ด้วยเนาะอ่ะ เอฟ ซี ทาง YouTube ก็เหมือนกันป.ปลาฝากกดติดตามทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายทั้งสองทางเลยฮะเอามาบรรจบครบรอบเป็นช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอยู่ในที่เดียวโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะซื้อเหรียญ มีอยู่ลายเดียวฮะใครต้องการซื้อเหรียญฮะดูลายเข้าใจนะฮะลายอื่นไม่ใช่ช่องของป.ปลาตัวเป็นๆและตัวจริงๆนะฮะช่องของป.ปลาตัวเป็นๆตัวจริงๆนั้นใช้ลายซื้อเหรียญ ซื้อเหรียญเนี่ย เอฟ ซี ฮะอ่ะขายเหรียญ เอฟ ซี ฮะขายเหรียญเนี่ยมีกันอยู่ลายเดียวฮะป.ปลาขายออกใช่ไหมมีอยู่ลายเดียวฮะ มีอยู่รายเดียวก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง รายอื่นท่านผู้ชมฮะไม่ใช่แล้วนะอยู่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้ก็ตามท่านผู้ชมฮะป.ปลาไม่มีสาขานะป.ปลาไม่มีสาขาถ้าเห็นทางต่างจังหวัดนะฮะก็เป็นสาขาปลอมแล้วล่ะก็อ่ะป.ปลาฝากจะฝากไว้กับทุก อี พี เลยนะฮะสำหรับช่องของป.ปลานะโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า ทั้งหมดทั้งหมดนี่คือรายการช่องของป.ปลานั้นนำเอาเหรียญมาแบ่งปันเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยนะฮะเริ่มเลยดีกว่าเหรียญมีการขยับตัวบาทหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่ง <laughs> พูดยังกับตัวเองนี่ประกาศรับซื้อเหรียญละพันเหรียญละหมื่นอย่างนั้นแหละโอเคท่านผู้ชมมามาเริ่มกันเลยดีกว่าได้ไม่เสียเวลา เอฟ ซี เนาะด้านบนสุดห้าเหรียญละสามบาท จำกันได้ใช่ไหมหนึ่งบาทเรือหงส์อ่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เอฟ ซี ฮะนี่ป.ปลาขายออกเหรียญสามบาทนะฮะใครที่ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคารู้ใช่ไหมครับป.ปลาต้องรับเข้าประมาณไหนแล้วไม่ได้รับประจำด้วยนะเพราะผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญอ่ะวันนี้ป.ปลาขายออกเหรียญละสามบาทฮะสภาพใหม่สวยงามฮะใหม่ใหม่ในสไตล์ของเหรียญผ่านการใช้งานนึกออกไหมฮะ เอฟ ซี อ่ะโอเคเนาะเขาคงความสดใสเป็นตัวของตัวเองอยู่เหรียญละสามบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาก็ดูตราแผ่นดินฮะอ่ะยังสดใสอยู่ไม่ต้องดูด้านหลังนะที่ป.ปลาหงายด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะ เขายังมีความความเป็นพระบรมรูปชัดเจนกว่านะเขาเขาไม่ล้มไปเลยท่านผู้ชมฮะนะไม่ละลายนึกออกไหมฮะยังไม่ไม่จางเท่าไหร่ยังชัดเจนเชื่อปะปานะเชื่อปะปาเชื่อว่าเชื่อว่านักสะสมมองออกเอาเนี่ยยังเห็นแว่นลายๆอยู่เลยนะบางบางเหรียญนะฮะเห็นไหมอ่ะก็อยู่ในโหมดใกล้เคียงกันเหรียญละเจ็ดบาทฮะสดใสสวยงามยังสดใสอยู่ดีกว่านะสดใสอยู่อ่ะปะปาขอเหรียญละเจ็ดบาทเนาะอ่ะปกติก็มีหกบาทเจ็ดบาทวันนี้อ่าถ้าสวยคนนี้ก็เป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบบาทก็ว่ากันไปวันนี้ขอเจ็ดบาทนะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะสังเกตดูให้ดีนะสังเกตดูนี่คือคุดฮะขาวแว่นนี่สวยงามเลย นะ ถึงจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็ตามท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะลองสังเกตดูลวดลายคมชัดเหมือนเหรียญผ่านการใช้งานน้อยมากๆดูนะฮะอ่าสังเกตดูเอา ใครมองเหรียญเป็นก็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 มองแจ่มอยู่แล้วแหละโอเคไหมฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละห้าสิบบาท โอเคฮะปะปาเข้าใจที่ผ่านมาใช่ขาแว่นเนินนางปะปาก็ขายสามสิบบาทบ้างนะยี่สิบห้าบาทบ้างไม่มีขาแว่นแต่วันนี้ขาแว่นแจ่มสวยงามฮะเหรียญละห้าสิบบาทใครที่มองดูรูปเหรียญช่องของปะปาอย่างนี้เนี่ยนะถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะพ่อค้าแม่ค้าน่ะ ปะปาว่าถ้าเอาไปจำหน่ายขายต่อยังไงก็ต้องได้เกินห้าสิบบาทอยู่แล้วแหละสภาพแบบเนี้ยโอเค ลองลองดูฮะปะปาเชื่อว่าท่านอาจอาจจะไปขายได้ถึงระดับหนึ่งร้อยห้าสิบเลยทางต่างจังหวัดหรือว่าตามตามแผงเหรียญนะตามอ่าแผงของเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะอ่าเนี่ยดูเอาอ่ะเหรียญละห้าสิบบาทปะปาจะข้ามแล้วนะ เอฟ ซี ฮะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานฮะเห็นไหมฮะความเงาความทองความสีลุ้งเขายังจับกันอยู่แม่นยำฮะอาปะปาจะเปลี่ยนทิศทางแล้วล่ะนะสองบาทที่ลึกอ่ะดูเอาเนี่ยหน้าหลังแบบนี้นะใหม่จริงๆฮะสวยจริงๆสดใสจริงๆยังมีความอ่ามีน้ำทองเคลือบอยู่กับอ่าของเนื้อนิกเกิลอยู่เห็นไหมฮะอ่าใครอยากได้เหรียญละยี่สิบบาทฮะเหรียญละยี่สิบบาทนี่คือสองบาทที่ระลึกนะอ่าสองบาทที่ระลึก ก็ผลิตออกมาเยอะปะปาเข้าใจฮะแต่ว่าขายความสวยของเขาด้วยความเงาความใหม่ด้วยก็ลองดูเนาะอ่ะบางทีปะปาจัดชุดจัดอะไรไม่ทันสภาพเหรียญมาไม่เท่ากันนะฮะนะอันนี้สภาพใหม่สวยงามเลยอ่ะมีน้ำลุงน้ำทองใหม่เอี่ยมเลย เอฟ ซี ฮะนะก็ใครอยากได้ไม่ถึงว่าน้ำทองเต็มที่นะฮะถ้าเต็มที่ราคานี้ปะปาไม่ขายอยู่แล้วเชื่อปะปาดิเนาะอ่ะสภาพใหม่สวยงามแบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบบาทแล้วก็มาถึงตรงไหนเนี่ยอ่ะนี่ก็ ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันก็สองบาทที่ลึกแหละท่านผู้ชมฮะเหรียญละยี่สิบบาทอ่ะอันนี้ก็เนี่ยยี่สิบบาทเหมือนกันนะอันนี้สองพระองค์ด้วยอ่ะดูด้านหลังแบบเนี้ยอ่ะใครยังไม่มีนะฮะสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทปอปาจะลองดูนะฮะปอปาจะลองมาทำราคาเหรียญเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานดูนะถ้าไม่ช่วยกันกระตุกก็ขายกันยากซื้อกันยากโอเคไหมฮะอ่ะลองดูปล่อยไม่ได้แบ่งปันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปอปาก็พยายามทำความมาตรฐานของเหรียญไว้นะโอเคเนาะมาหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ก็ยี่สิบบาทฮะอันนี้เป็นหนึ่งบาทที่ลึกนะเนี่ยสภาพใหม่เหรียญใหม่นะดูไม่ยาก เอฟ ซี ฮะเนี่ยดูนะใหม่จริงๆนะดูไม่ยากนะยังไงเขาก็มีความทองอ่ะ ความสดใสของเขายังมีอยู่ด้วยนี่ก็เช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งานเอาเหรียญนี้ก็ยี่สิบบาทนะ เอฟ ซี โทษทีนะปะปาไม่ตัดคลิปนะ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระรองของเหรียญหนึ่งบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยดูดีๆดูให้ดีๆฮะสังเกตดูเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน นะก็เหรียญนี้สี่สิบบาท ปะปาบอกไว้ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าเหรียญผ่านการใช้งานกับไม่ผ่านการใช้งานราคาไกลกันราวฟ้ากับดินเลยนะฮะถ้าท่านจะเป็นนักสะสมจริงๆเนี่ยต้องศึกษาด้านสภาพผิวเหรียญให้เป็นด้วย เอฟ ซี ฮะและเราดองเหรียญไว้จะไม่ขาดทุนเราตุนเหรียญไว้ถึงไม่ได้กำไรแต่ก็โอกาสขาดทุนมีน้อยมากอ่ะสี่สิบบาทฮะคราวนี้ท่านผู้ชมลองมาเปรียบเทียบดูตรงนี้นะฮะอันเนี้ย เป็นเหรียญอ่าก็ค่อนข้างจะเป็นเก่าเก็บกันแล้วนะอาจจะผ่านสนามมาด้วยนะถ้าเรามาเปรียบเทียบคราวนี้ใครที่ถือเหรียญอ่าหนึ่งบาทที่ลึกสามรอบกับเหรียญนี้ไว้เนี่ยนะ ลองไปสังเกตเหรียญของท่านนะถ้าสภาพนี้นะดูให้ดีนะฮะเนี่ยเนี่ยอ่ะนะถ้าสามรอบกับเสด็จเข้าสภาพออกอย่างนี้บ้างเนี่ยถึงจะได้ราคาสูงสุดเออแล้วปัจจุบันวันนี้ราคาสูงสุด เอฟ ซี ฮะนะปะปาบอกไว้ก่อนเลยถ้าผ่านผ่านสนามมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยปะปาจะไม่รับซื้อเข้าถึงห้าสิบบาทแล้วนะนะก็รู้ใช่ไหมฮะว่าราคาเหรียญร่วงแล้วลงแล้วเนาะอ่ะแต่ประการที่ปะปาจะรับซื้อเข้าระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ปะปาขอสภาพนี้นะเนี่ยปะปาช่วยฮะปะปาพยายามช่วยนะสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอันนี้พูดถึงเสด็จกับสามรอบก่อนนะฮะนะถ้าได้สภาพสีผิวอย่างนี้ถึงจะได้ราคาสูงสุดนะฮะนะก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทตอนเนี้ยโอ้โหแตะร้อยเนี่ยคงคิดกันหนักแล้วแหละคงคิดกันหนักแล้วแหละนะโอเคเนาะเดี๋ยวยังไงก็คอยดูกันไปใหม่สำหรับเหรียญเสด็จกับสามรอบถ้าหาก ผ่านการใช้งานส่งมาตรวจสอบหรือว่าจะขายเนี่ยราคาไม่สูงแล้วนะโอเคเนาะอ่ะก็ลองไปพิจารณากัน อ่าตามท้องตลาดดู เอฟ ซี ฮะอ่ะวันนี้ปะปาขายให้เหรียญละหกสิบบาทฮะถ้าแจมแบบนี้ราคาก็จะสูงปะปาก็จะรับเข้ามาสูงนะถ้าแจมแบบนี้เป็นเสด็จยกพูดถึงเสด็จกับสามรอบเลยฮะเพราะว่ามีนักสะสมส่งเหรียญมานั้นยังไม่ใช่เหรียญใหม่สักทีเดียวแอดมินก็จะประเมินราคาไว้ค่อนข้างสูงปะปาเข้าใจนะฮะปะปารู้หมดแต่บางครั้งปะปาไม่พูดนะแอดมินจะประเมินราคาเกินความเป็นจริงฮะสองเหรียญเนี่ยนี่ปะปาให้ เอฟ ซี ทางบ้านดูแล้วฮะเพราะปะปาได้เรียกแอดมินมาคุยแล้วเสด็จกับสามรอบหากเป็นสภาพนี้อ่ะปะปาให้ราคาสูงแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบหกสิบบาทแล้วนะโอเคไหมฮะฉะนั้นใครที่ส่งนี้มาต้องยินยอมฮะว่า ให้ทางเราตรวจสอบว่านี่คือสภาพผิวเหรียญแบบนี้ถึงจะไม่ผ่านการใช้งานนึกออกไหมฮะอย่างน้อยก็ได้ระดับเนี้ยนี่ก็ไม่ผ่านการใช้งานเขาจะมีความลุ้งความทองอยู่ในตัว เอฟ ซี ฮะนะโอเคเนาะ หลังจากนั้นนะอันนี้อันนี้หกสิบบาทนะนะหกสิบบาทสองเหรียญเนี่ยโอเคไหมมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญละสิบเจ็ดบาทเนี่ย เอฟ ซี ปีสี่สิบฮะนะสภาพเมื่อก่อนนะสภาพนี้ก็ขายกันยี่สิบบาทนั่นแหละนะแรกๆเลยก็สิบสี่ สิบห้าไล่มาเรื่อยๆก็ยี่สิบปัจจุบันวันนี้อ่ะ จากสภาพราคา ยี่สิบ บาท ตอนนี้เหลืออยู่ สิบเจ็ด บาทฮะเพราะว่าเผยโฉมออกมาเยอะในช่องของปะปานะก็ประมาณนี้แหละ สิบเจ็ด บาทเนาะราคา ยี่สิบ บาทหมดไปแล้วนะบางคนถามหาเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญสวยคุณปะปามีไหมสวยแบบว่าเดิมๆมีอยู่ เอฟ ซี แต่ว่าปะปารับเข้ามาไม่กี่เหรียญเองปะปาเลยยังไม่ได้ออกขายนะก็ลองยังไงเดี๋ยวแล้วลองรอไปก่อนเนาะมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยถึงเหรียญเก่าเก็บแล้วก็อาจจะไม่ผ่านการใช้งานเป็นบางเหรียญนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีที่สมเด็จย่าวาระสมเด็จย่าหลังจากนั้นก็จะเป็น พระราชินีพันปีหลวงปะปาเลือกพระราชินีพันปีหลวงกับสมเด็จย่าเอามาทำรายการเนาะอ่ะด้านหน้าแบบนี้มีกันอยู่สามเหรียญนี่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้มีกันอยู่สี่เหรียญนะแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้มีกันอยู่อีกสี่เหรียญแล้วด้านหน้าแบบนี้มีสองเหรียญเนี่ยใครที่อยากได้นะฮะ ใครที่อยากได้เป็นสภาพใหม่สวยงามอยู่แต่ว่าปอปาไม่มีตลับเลยปอปาก็ปล่อยตลับอ่าที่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 ว่าไม่ได้เก็บรักษาดีนะมาใส่ไปให้โอเคไหมฮะพูดตรงๆนะไม่ปิดไม่บังไม่อำไม่อ้อมค้อมนะเนี่ยเป็นตลับที่แบบอ่าทางน้องๆเขาเก็บรักษาไว้ไม่ดีไงพอนานวันเขาเขาก็แปลสภาพนะอ่ะโอเคเนาะเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละยี่สิบบาทปอปาขายยี่สิบบาททั้งหมดรอรอ เอฟ ซี ก็คือถ้าใหม่แจ่มจริงๆหมดทุกเหรียญนี่ป้าปาให้เกียรติแยกราคาไงเพราะงานป้าปาเยอะนะที่จริงขายยี่สิบห้า สามสิบยังได้เลยสำหรับช่องของป้าปานะการจะนำเสนอนำเสนอสินค้าราคาสูงไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าป้าปาเห็นว่า เขาปะปนกันมากับสภาพแต่ทุกเหรียญก็ค่อนข้างสภาพดีเลยไม่เป็นไรอ่ะป้าปาขอเหรียญละยี่สิบบาทนะ ไม่ไม่ไม่เชิงมีเหรียญขาวซีด เอฟ ซี เป็นเหรียญติดน้ำเงาเดิมๆนะฮะนะไม่ใช่เหรียญขัดเหรียญถูเหรียญล้างมานะน้ำเงาเดิมๆจากตัวของเหรียญเองเลยเอาเหรียญละยี่สิบบาทนะใครอยากได้เอาพระราชินีพันปีหลวงกับสมเด็จย่าสมเด็จย่ามีน้อยมีสามเหรียญโอเคเนาะ หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะปะปาขายตามสภาพฮะนี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองสภาพใกล้เคียงกันฮะอาดูเอาเนาะแต่ไม่ใช่สภาพผ่านการใช้งานสวยขั้นเทพไม่ใช่สภาพผ่านการใช้งานสวยขั้นเทพอาปะปาขายให้เหรียญละสี่สิบบาทนะอ่ะอันนี้ดูเอาดูเอาฮะก็เหมือนปะปาขายออกเหรียญละห้าสิบบาทนั่นแหละนะคุณภาพจะต่ำกว่านิดนึงอาจจะมีร่องรอยบ้างอะไรบ้างปะปาตรวจสอบแล้วนะปะปาขอเหรียญละสี่สิบบาทใช้สายตาเพ่งดูเหรียญด้วย เอฟ ซี นะเพ่งดูเหรียญด้วยเวลารับเหรียญจากช่องของปะปาไปแล้วนั้นจะได้เข้าใจว่าเออยอมจำนนฮะเราเห็นเหรียญเขาแล้วเขาขายออกในราคาสี่สิบบาทถ้าสวยกว่านี้คุณปะปาก็ขายห้าสิบถ้าสวยขึ้นอีกคุณปะปาก็เคยขายหกสิบบาทมาแล้วฉะนั้นราคาสี่สิบบาทเนาะบอกตัวเองฮะจะให้สวยเหมือนราคาหกสิบบาทที่คุณปะปาตั้งราคาไว้คงจะเป็นไปไม่ได้นะของดีย่อมราคาแพงนะฉะนั้น ของดีจะมาราคาถูกเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็เป็นเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี เนาะเข้าใจตรงกันนะฮะเหรียญซื้อขายกันตามสภาพอ่ะสภาพแบบนี้ดูเอานะฮะ อ่ะ ก็เหรียญละสี่สิบบาทเนาะก็ราคาราคาเป็นไปตามสภาพเหรียญนะสูงสุดปอปาเคยขายออกใช้ผ่านการใช้งานนะเหรียญละหกสิบบาทจำได้ไหมฮะวันนี้สภาพด้อยกว่ากว่าราคาหกสิบบาทจบเนาะหลังจากนั้นตรงนี้ เอฟ ซี ฮะ เอาใหม่ปีสี่สองมีหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญมีกันอยู่แปดเหรียญฮะแล้วมาเริ่มใหม่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสำหรับปีสี่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะอ่ะสภาพผ่านการใช้งานผิวแชมป์ที่สุดขอบแชมป์ที่สุดจำได้ไหมฮะปะปาขายออกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะแต่วันนี้สภาพเขาไม่ถึงสภาพเขาไม่ถึงฮะนะความสามารถความพยายามของอ่าสภาพเหรียญไม่ถึงปะปาขายให้ฮะหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเอง ไม่ใช่เหรียญเสียขั้นเทพนะท่านผู้ชมฮะแต่เพียงแต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วสภาพไม่ได้ขั้นเทพในระดับผ่านการใช้งานฟังปะปาพูดอาจจะงงแต่ แต่ถ้าใครไปเรียบเรียงคำพูดของปะปาไว้นะฮะ อนาคต ท่านจะเล่นเหรียญแบบไม่รู้น่าจะได้กำไรนะเพราะปะปาไม่จะจะสับสนกับสภาพผิวเหรียญกับสภาพการพูดไปวกไปวนมาฮะทุกอย่างฮะนะถ้าถ้าเราพยายามไป ไปศึกษาเรียบเรียงคำพูดปะปาฟังให้เข้าใจแล้วท่านจะรู้จักสภาพผิวเหรียญเวลาท่านไปจับเหรียญนะท่านจะไปจับถูกฮะนะโอเคไหมฮะว่าราคานี้สภาพอย่างนี้อย่างนี้โอเคประมาณนั้นจบก่อนเนาะอ่ะท่านผู้ชมมาปีสี่สองเหรียญละสี่สิบบาทปีสี่หนึ่งเหรียญละหนึ่งร้อยสิบบาทสภาพขั้นเทพประปาขายระดับ หนึ่งร้อย สี่สิบ ห้าสิบจำได้ไหมโอเคเนาะวันนี้ปอปาไม่ได้มาตัดราคาเหรียญลงอยู่อยู่ที่ตรงนี้นะฮะสภาพสวยกว่านี้ราคากลับไปที่เดิมนะราคาผ่านการใช้งานกลับไปที่เดิมนะปอปาย้ำแล้วเนาะโอเคนะฮะหลังจากนั้นอ่ะตั้งแต่จะได้ขายเป็นเหรียญกันแล้วล่ะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกน้ำทองจับ เอฟ ซี ฮะอ่าดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังเนาะเนี่ยปอปาจำวาระไม่ค่อยได้หรอกนะเออเนี่ยเอาวาระเนี่ยใครอยากได้ฮะ <laughs> พระชนมายุพรรษาหกรอบอะไรประมาณนี้แหละเอาน้ำทองจับเหรียญละสี่สิบบาทฮะนะถ้าถ้าภาพรวมมาไม่ดีเท่านี้ก็เหรียญละสามสิบห้าบาทเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะหงายด้านหลังให้ดูเลยหลังจากนั้นฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาท เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเหรียญที่เคยสร้าง ชื่อในช่องของปะปาฮะนี่คือเหรียญสิบบาทนิกเกิลเหรียญแรกเนี่ยเป็นยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาทนิกเกิลอ่าน้ำทองจับเหรียญนี้ฮะท่านผู้ชมฮะน้ำลุงจับแบบนี้นะก็ถ้าสภาพสวยสุดปะปาขายสูงนะก็เคยขายสูงถึงร้อยกว่าบาทนะครั้งหนึ่งเคยขายสูงถึงร้อยกว่าบาทแต่วันนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะก็มากันแบบเดิมๆอย่างนี้เลยพอปาลองลองใส่แต่ของเดิมๆเขาเลยเอาใครอยากได้ให้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทยังไม่ใช่ขั้นเทพสภาพผิวปอปาตรวจสอบแล้วแต่ว่าเวลาปอปาบอกก็ไม่ใช่ขั้นเทพอย่าใจถอดนะฮะ นะถ้าบอกว่าถ้าขั้นเทพในราคาเขาสูงอยู่แล้วนะวาระนี้ปอปาเอามาสร้างชื่อเสียงแล้วเขาก็ขายได้จริงๆอากงอาม่าเขาอยากได้แต่บอกนักสะสมเจ้าของเหรียญที่ถือเหรียญนี้ทางบ้านนะฮะเวลาปอปานำมาขายในราคาค่อนข้างจะ อ่ะขยับตัวขึ้นนิดนึงเนี่ยใช่ว่าปอปาจะขายได้ตลอดไปนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ปอปาพยายามมาสร้างชื่อเสียงเองแต่จำนวนการผลิตเขาค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะอะไรประมาณเนี้ยอย่าคิดว่ายกตัวอย่างนะปอปาสมมุติว่าปอปาซื้อมาในราคาสองบาทนะปอปามาขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางครั้งถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ยใช่ว่าจะขายได้นะ เอฟ ซี ฮะผลสุดท้ายก็ต้องไปตบทิ้งหลังไมค์ใช้คำภาษาหยาบๆบ้านนอกต้องต้องไปปล่อยทิ้งหลังไมค์อะไรประมาณเนี้ยนะโอเคเนาะอ่ะแต่ว่าความมาตรฐานท่านผู้ชมฮะราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไม่ได้สูงเลยปะป่าบอกนะฮะเปรียบเทียบกับอ่าโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ก็ดูเนาะมีทั้งพระเจ้าอยู่หัวทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมฮะคุณพ่อบ้านพ่อเมืองที่เรานับถือพระมหากษัตริย์อยู่บนหน้าเหรียญปะปาจะพูดคำไหนแล้วอ่ะปะปามันจะพูดคำไหนแล้วเอาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเองอ่ะ อ่ะหลังจากนั้นมาดูห้าสิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะน้ำทองจับนะเหรียญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอันนี้น้ำทองจับนะโอเคนะฮะปะปาบอกตรงนะเพราะเหรียญนี้ปะปาเนี่ยอยากจะขายสักร้อยห้าสิบด้วยซ้ำ ดูตามสภาพผิวเหรียญแล้ว เอฟ ซี ฮะน้ำทองความเป็นผิวความเดิมๆของเขายังแทบจะอยู่ครบเลยที่เห็นลายๆนี่เป็นที่ตลับด้วยนะฮะ ส่องเนื้อในเป็นมั้งเนาะเออส่องเนื้อในเป็นก็เป็นนักสะสมได้ปอปาก็เหมือนกันนะเมื่อก่อนก็นะศึกษาไงก็ดูเนื้อเหรียญเป็นหลักไงนะ เออดูเนื้อเหรียญนั้นก็สังเกตดูว่ามาประมาณเราหกปีเจ็ดปีแปดปีเป็นปีที่สิบอะ เอฟ ซี ฮะปอปาอาศัยดูเนื้อในดูเหรียญสวยงามให้ดูเนื้อในของเหรียญให้เป็น เอฟ ซี ฮะนะอย่าไปดูราคานะไปดูราคาพอดีเราไปเจอไปจับแต่เหรียญไม่สวยมาอีกห้าปีเจ็ดปี เหรียญสภาพสวยราคาสูงกว่ากันร้อยครึ่งร้อยเนี่ยเกิดว่าเหรียญสวยเขารับซื้อเราซื้อมาใช่เราสู้ราคาเหรียญละห้าร้อยทุกอย่างโอ้อีกปีหน้าเขาซื้อราคาพันห้าปีมะรืน เขาซื้อราคา สามพัน แต่เขาบอกว่าอ๋อเหรียญผ่านการใช้งานสภาพไม่สวยผมยังไม่ซื้อครับผมซื้อราคานั้นพอดีได้สภาพเหรียญไม่สวยไปเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญไปขายออกเท่าต้นทุนอีกฉะนั้นป้าปาบอกไว้นะถ้าเจอเหรียญสวยเนี่ยไปตอบตรวจสอบข้อมูลก่อนก็ได้ตรวจสอบสภาพ ข้อมูลของเหรียญก่อนนะว่าเดิมๆแล้วนักสะสมระดับคุณปู่คุณย่าที่เป็นนักสะสมระดับมืออาชีพอ่ะเจ้าของช่องอะไรประมาณนั้นเขาเขาตั้งราคาไว้ระดับไหนนะ เอฟ ซี ไม่ใช่ปะปาอยากให้ เอฟ ซี นั้นถ้าเล่นเหรียญเพื่อเก็งกำไร นักศึกษาเรื่องเนื้อเหรียญแล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญแล้วก็ราคาของเหรียญที่ระดับพระบรมอาจารย์เขาตั้งราคาไว้ด้วยแล้วเราจะรู้นะตามในหนังสือเขาก็มีนะไปแบ่งรับแบ่งสู้ราคาปะปาก็แบ่งรับแบ่งสู้จากราคาเขานั่นแหละปะปาก็ไม่ได้ขายเท่าเพจนะปะปาบอกนะฮะปะปาบอกตรงเพราะปะปาก็ แบ่งรับแบ่งสู้เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะประมาณนั้นประมาณนั้นสำหรับราคาของเหรียญมาต่อมาฮะมาดูเหรียญเราห้าตราแผ่นดินเนี่ยอ่ะสองเหรียญนี้อันนี้สองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่มีรอสอนะฮะอ่ะดูพอดีแสงไฟ balance เอ้ยไม่ balance เอฟ ซี ฮะสองเหรียญนี้ไม่มีรอสอ เดี๋ยวปาขยับใกล้ๆกันก่อนนะทำรายการนะแล้วสองเหรียญนี้ก็ไม่มีรอสอ อ่ะเหรียญนี้เราสอหนึ่งสองหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเหรียญแล้วก็ไปกันเลยเนาะสองเหรียญนี้ฮะ เอฟ ซี ไม่ต้องดูเลยมากฮะสภาพอย่างนี้ดูด้านหลังนะ ขอบเขาก็ประมาณนี้ก็บอกว่าไม่เต็มร้อยนั่นแหละนะอ่ะด้านด้านหน้าฮะเป็นแบบนี้นะเครื่องลาดก็ประมาณนี้ปะปาจะขอใช้คำว่าประมาณนี้ด้วยเนาะ <laughs> เพราะกลัว เอฟ ซี จะใจถอดแล้วจะเสียโอกาสอ่ะ เอฟ ซี ฮะดูขอบ นะดูเม็ดไข่ปลาดูกลางเหรียญแล้วก็หันมาดูด้านหน้าฮะอ่ะประมาณนี้นะอ่ะสองเหรียญนี้เหรียญละสี่ร้อยฮะเอาไปเลยนะเหรียญสี่ร้อยแน่นอนฮะเหรียญละสี่ร้อยแสดงว่าปอปารับต่ำกว่าสี่ร้อยทำไมต้องรับต่ำกว่าสี่ร้อยเพราะสภาพผิวเหรียญไม่ได้ถึงเกณฑ์ เริ่มต้นเหรียญละสี่ร้อยที่ปอปาประกาศรับซื้อไปโอเคฮะนี่คือปอปาขายออกเหรียญละสี่ร้อยนะฮะเหรียญละสี่ร้อยเนาะเป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเนื้อเงินฮะนะโอเคเนาะไม่มีรอสอนะฮะสองเหรียญนี้เอาง่ายเลยนะเสียเวลาเนาะ เอฟ ซี เชื่อปอปาอยู่แล้วล่ะอ่ะสองเหรียญนี้ฮะ คมกว่าอ่ะปอปาขายออกเหรียญละห้าร้อยนะที่จริงต้องถึงห้าร้อยห้าสิบแต่ว่าปอปาดูคำนวณแล้วเนี่ยอ้าวขอแค่ห้าร้อยก่อนอันนี้ด้านหน้านะฮะนะก็อาจจะมีร่องรอยกันบ้างขอบนึกออกไหมฮะแต่เขาได้ความคมชัดคมชัดลึกกว่าสองเหรียญโน้นฉะนั้นสองเหรียญนี้อ่ะประมาณเนี้ยนะอ่ะเหรียญละห้าร้อยบาทหลังจากนั้นเหรียญละเจ็ดร้อยบาท เอฟ ซี ฮะ รอสอหนึ่งสองหนึ่งนะสภาพเขามาไม่จบไม่ครบกระบวนการนะถ้ามาจบแน่นอนฮะเจอเหรียญละอ่าพันห้าสองพันก็ว่ากันไปนะ โอเคเนาะเหรียญนี้หนึ่งสองหนึ่งฮะอยู่กันที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทลองดูกันก่อนเนาะจบแล้วเหรียญรอห้าตราแผ่นดินสาม สามสภาพสามราคาอะไรประมาณนี้เนาะอ่าใครดูแล้วไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูเอาเนาะมา เอฟ ซี ฮะปะปาขอเหรียญละเจ็ดร้อยบาท หายากในตำนานฮะ เอฟ ซี นะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองสี่เก้าสามรัชกาลที่เก้าเหรียญชุดแรกของสมัยรัชกาลที่เก้านี่คือเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีสองสี่แปดเก้ารูปแบบตัวหนังสือหนาตัวเลขหนานะข้อมูล เอฟ ซี ฮะสมัยก่อนซื้อขายกันเป็นหมื่นระดับหลักหมื่นเอาไปมา ห้าหมื่น สามหมื่น ไปนู่นเลยเจ็ดโอ้ยโทษทีฮะสาม สามพัน ห้าพันหลักหมื่นอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเหรียญน่าจะเผยโฉมมาเยอะอ่ะปอปาก็ตั้งราคาไม่ถูกเลยอ่ะผ่านการใช้งานแบบนี้ฮะเนาะวันนี้ทำรายการค่อนข้างจะนานเลยใช่ไหม อ่ะเนี่ย อันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรหนานะฮะเอาใครอยากได้นะก็สภาพผิวก็ไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็ถือว่าคมชัดได้อยู่นะเนี่ยดึมอ่ะ เอฟ ซี ฮะปอปาจะลองดูก่อนเนาะอ่ะหากถูกหรือแพงไปปอปาก็กราบขอประทานอภัยช่อง YouTube ด้วยกันนะเพราะปอปาขายเป็นครั้งแรกปอปายังไม่เคยเห็นนักสะสมระดับมืออาชีพเจ้าของช่องนั้นมาทำรายการขายออกสักเท่าไหร่วันนี้หากปอปาขายถูกไปปอปาบอกตรงๆนะปอปาขอโทษนะฮะเพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่วงการเหรียญบอกว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวนะแต่การรับซื้อข้าวการเริ่มต้นรับซื้อข้าวก็เริ่มต้นที่หลักร้อยนึกออกไหมฮะนะทั่วไปก็เห็นรับซื้อกันเข้าที่หลักสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยใช่ไหมฮะถ้าสวยเข้าไปก็ไปแตะหลักพันหรือว่ากี่พันแต่ว่า การที่รับซื้อเหรียญเข้าในราคาหลักร้อยนั่นหมายความว่าเหรียญนี้สภาพขายออกก็ต้องอยู่ที่หลักร้อยนะฉะนั้นเหรียญนี้ปะปาขายให้ฮะเจ็ดร้อยบาทนะหายากในตำนานถ้าหากยังไงค่อยมาว่ากันใหม่อ่ะดูเอา เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทเนาะอ่ะตัวหนังสือหนาฮะนะแหล่งข้อมูลที่ไหนก็นำเหรียญนี้ไปเป็นข้อมูลบันทึกไว้ เอฟ ซี ฮะไม่เชื่อลองไปดูตามอ่าเว็บไซต์ต่างๆตามเพจ Facebook นะเอ้ยตามเพจอะไรประมาณนั้นแหละนะตาม Google เราไปค้นหา search ดูอ่าเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะ โอเคเนาะหลังจากนั้น เหรียญนี้แปดร้อยบาทจบฮะครั้งเดียวจบล่องรอยถ้าพูดพูดถึงร่องรอยใหญ่ๆแทบจะไม่มีเลยนี่คือเหรียญรัชกาลที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงความคมชัดนะลวดลายเขายังพอมองเห็นอยู่นะเหรียญนี้แปดร้อยบาทนะข่าวก่อนโน้นชิงกันเลยฮะปะปาสภาพเดี๋ยวปะปาก็ขายประมาณนี้มั้งนะครั้งหนึ่งก็เคยขายออกเป็นพันถ้าแจ่มกว่านี้นะเดี๋ยวถ้าถามว่าราคารับซื้อเข้าล่ะ เอฟ ซี ฮะ ก็เริ่มกันที่หลักร้อยเริ่มกันที่หลักร้อยสวยสวยจัดจัดเนี่ยปะปาก็ไปถึงหลักพันได้จะพันกว่าไหมเราก็มาคุยกันจะเท่าไหร่พันเราก็มาคุยกันนะ อ่ะแต่เหรียญนั้นต้องติดผิวไฟนะฮะนะถ้าออกสีเงินเงินมาอย่างเงี้ยปะปาก็บอกตรงเลยฮะนะว่าเขาไม่ใช่เหรียญเดิมๆนะ เหรียญเดิมๆผิวไฟเกาะกันเลยแหละตามตำนานมานะก็จะเห็นอยู่เราก็เห็นตามรูปภาพอยู่เนาะสวยสุดใช่ไหมอ่ะอันนี้เหรียญรัชกาลที่เจ็ดเนาะลืมละอ่ะเหรียญละแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทเท่านั้นเองแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะอ่ะมาถึงแถวสุดท้ายแล้วล่ะรายการสุดท้ายโหเยอะมากเลยต้องบรรยายด้วยนะ เอฟ ซี เนาะแหมพอปั่นตะไลฟ์สดเลยปะปาเนี่ยอ่ะเออโอเคนะ YouTube แจ้งมาว่าอ่าคุณปะปาอะไรประมาณนั้นคุณไลฟ์สดได้แล้วนะอะไรประมาณนั้น <laughs> ปะปาปะปาทำอะไรไม่ค่อยเก่ง นะไม่ค่อยจะเก่งก็เลยไม่ได้ทำแบบเขาอ่าท่านผู้ชมฮะชุดละสามร้อยบาทนะนี่คือตระกูลชุดฮะ ตระกูลชุดเป็นตระกูลที่ปะปาจัดมาแล้วประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานหมดทั้งชุดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานหมดทั้งชุดหรือเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานหมดทั้งชุดหรือแม้กระทั่งเหรียญผ่านการใช้งานมาบวกเหรียญไม่ผ่านการใช้งานปะปาก็เคยจัดมาแล้วราคาขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานแต่ลวดลายคมชัดเพราะหลายคนจะลองสังเกตไหมว่าเหรียญคุดเฉียงเนี่ยนะจะหาความคมชัดลึกตรงเนี้ย รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะยากนะโอเคไหมเอาผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานเหรียญนี้เป็นเหรียญค่อนข้างจะอยู่ในระบบผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะหนึ่งชุดละและเหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานประปาไม่ได้ล้างเลยนะต้องคนใครใครใครไปล้างเป็นเนี่ยนะก็จะได้ความสดใสเขาขึ้นมาแต่ประปายังไม่ไม่มีเวลาก็เลยปล่อยเดิมๆไปเลยผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานอันนี้ดูดีขึ้นมาเรื่อยอันนี้ก็เป็นเก่าเก็บเก่าเก็บสวยกว่าชุดนี้ด้วยถ้าประปาส่องเนื้อในจริงๆนึกออกไหมฮะแต่ว่าเขาได้เปรียบตรงเหรียญนี้จะเก่าน้อยกว่าเหรียญนี้ประปาพยายามขยับให้เพราะประปาจะขายราคาเท่ากันนะตรงนี้บอกเลยนะฮะ เป็นเหรียญเก่าเก็บบวกนะฮะลองสังเกตดูความเงาเขา ความเงาเขาถ้าเป็นเหรียญล้างความเงาเขาก็จะออกเป็นสีลุ้งใช่ไหมอันนี้เขาสังเกตดูให้เป็นท่านผู้ชมฮะนี่มีมีทองทองติดอยู่เห็นไหมเออเอาอันนี้ละอันนี้ก็ทองทองติดอยู่แต่ติดน้อยกว่า เอายังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมาขายไปเลยฮะชุดละสามร้อยจำได้ไหมฮะที่ผ่านมาปอปาขายชุดละ หกร้อย มีคนกล้าสู้ราคาสูงกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ปอปาก็บอกสภาพเหรียญยังไม่ถึงพันนะถ้าสภาพเหรียญสวยเนี่ยยังไงเจอแน่นอนพันห้าพันหกพันเจ็ดสองพันฮะ เชื่อปอปานะวันนี้ขอชุดละสามร้อยนะถ้าชุดสวยเข้ามาเต็มพิกัดราคาสูงกว่านี้ปอปาบอกเลยนะฮะขนาดชุดละหกร้อยที่เหรียญสวยที่ที่ที่ อี พี ที่ผ่านมาฮะนักสะสมยังคงต้องการกันอยู่นะปอปาก็เฉลี่ยจากเหรียญเหล่านี้ถ้าปอปาขายออกแต่ละเป็นเหรียญเป็นเหรียญนะฮะนะแต่ถ้าสวยจัดจัดเจอแน่ฮะหลักพันพันกว่าขึ้นไปอยู่แล้วโอเคนะฮะแต่ถามปอปาได้ยังว่าคุณหาได้แล้วเหรอเหรียญ <laughs> หายาก เอส สี่ ฮะสภาพใหม่ทั้งหมดเลยนี่ก็หายากใหม่จริงๆอะเนาะอ่ะมาเจอฮะโค้ดยี่สิบแปดอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็สดใสกว่าเหรียญนี้ด้วยนึกออกไหมฮะสดใสกว่าสองเหรียญนี้อ่ะ เหรียญละยังไงดีโค้ดยี่สิบแปดขอก่อน เอฟ ซี เขาสวยอะนะอ่ะเรื่องขอบก็คงจะต้องคิดว่าเขาไปยังไงอะเขากระทบกระแทกตอนเคลื่อนย้ายแต่ดูสภาพผิวนะฮะอ่ะลองดูก่อนเนาะปอปาก็หาเข้ามายากอะเหรียญละสองร้อยฮะโค้ดยี่สิบแปดสภาพนี้นะนะอ่ะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบเก้าก็สามร้อยห้าสิบ สามร้อยขึ้นไปเลยนะอ่ะเหรียญละสองร้อยโค้ดยี่สิบแปดฮะสภาพเหรียญแบบนี้ดูเอาเนาะอ่ะดูเอาฮะดูให้ขึ้นใจนะฮะนะอ่ะดูให้ขึ้นใจก่อนวันนี้เหรียญละสองร้อยบาทโค้ดยี่สิบแปดฮะคุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบแปดสภาพไม่ผ่านการใช้งานฮะน้ำลุงน้ำทองเป็นส่วนตัวของเขาเองอยู่แล้วก็ยังหลงเหลือกันเต็มพิกัดพอสมควรอ่ะเหรียญละสองร้อยบาทจบ เอฟ ซี ฮะตอนนี้ปะปาหายากแล้วนะปะปาเคยบอกแล้วว่าเหรียญหายากในตำนานนะรูปแบบพระเศียรโตตอนท่านทรงพะเยาอะไรประมาณเอาไปชี้คุดเฉยเลยตอนท่านทรงพะเยาเนี่ย เอฟ ซี นะปะปาหายากแล้วแหละมีกันอยู่สามเหรียญนี่ต่อรองกับเจ้าของเขาอยู่เพราะว่าปะปาเห็นว่าปะปาแต่ก็นานปล่อยออกนะก็ดองทุนเหมือนกันตอนนี้ปะปากำลังต่อรองราคาไงต่อรองราคากับเจ้าของเหรียญเขาอยู่นะก็โหเอาไงอะ วันนี้ฮะหมดแค่นี้แหละมีแค่นี้เหรียญละสองร้อยบาทฮะสองร้อยบาทใครที่ได้ไปก่อนช่วงนั้นปะปารับเข้ามาถูกก็สบายไปเลยนะแต่จากหลังจากนี้ไปปะปาไม่มั่นใจแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าของเหรียญเขาไม่ยอมขายแล้วล่ะ เอฟ ซี ฮะนะเขายังไม่ยอมขายเขาบอกเขาก็หายากเหมือนกันเขาก็ว่างั้นเนาะเขาหายากกันบอกคุณปาปาไม่เป็นไรเนาะบอกว่าหนูยังไม่ขายผมยังไม่ขายผมขอเก็บไว้ก่อนเพราะต้นตำนานราคาเหรียญนี้เขาสูงบอกเออไม่เป็นไรฮะเก็บไว้ก่อนเลยนะถูกแล้วล่ะดีแล้วล่ะปอปาสนับสนุนนะปอปาสนับสนุนปอปาก็พยายามจะขยับราคาขึ้นดูก่อนนะหากชุดนี้สามเหรียญนี้หมดปอปาก็จะลองถามเจ้าของเหรียญเดิมๆดูว่าพอจะขายปอปาได้ไหมอะไรประมาณนี้มันปอปาจะขยับราคาขึ้นเนี่ยเขาไงแต่ถ้ามาเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเหรียญปอปาก็รับไม่ได้ดอกราคาสูงเพราะว่าปอปาจำหน่ายขายออกช้านึกออกไหมฮะปอปาต้องค่อยๆแบบสร้างสร้างบารมี ราคาเดิมๆเขาขึ้นไปทีละเล็กน้อยให้ไปถึงบารมีเดิมๆของราคาเหรียญนี้ หลังจบจบแล้วนักสะสมกลับมาเล่นหา รู้ว่าหายากแล้วเขาเล่นหาราคาแพงแล้วปอปาก็จะค่อยทำการประกาศรับซื้อแพงต่อไปนี่คือวิธีการดันเหรียญที่มีต้นตำนานหายากท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะแต่วันนี้ปอปาก็ยังดันไม่ขึ้นนะดันเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น แต่ก็พยายามจะดันต่อไปอ่ะผ่านเข้าไปต้องเกือบสามสิบนาที อี พี นี้นี่แหละท่านผู้ชมฮะถ้ามาถึงเหรียญต้องใช้คำบรรยายเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานไม่เป็นไรเนาะก็ฟังกันไปก่อนฮะถือว่าปอปามาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวนะไม่ใช่ปอปามาสอนนะฮะปอปาให้เข้ามาศึกษาปอปาไม่ชอบสอนใครฮะนะก็เนาะมันจะดูรุนแรงฮะใช้คำว่าปอปาชวน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเข้ามาพูดคุยมาศึกษามาปรึกษาเรื่องเหรียญกันเนาะเอาละจบละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็เดินทางมาค่อนข้างจะโอ้โหหลายนาทีเลย เอฟ ซี ฮะเนาะไปจากกันก่อนฮะขอบคุณทุกๆสายตา ที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ